สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังนะคะ ทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องจูเนียร์สี่พระบ้านนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เจ็ดร้อยสิบแปด วันนี้นะคะมีพระบ้านๆนะคะ แบ่งปันจับต้องได้มาในราคาเดียวเลยนะคะ องค์ละห้าร้อยบาท ขอให้พี่ๆค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบให้ถูกใจนะคะ แล้วค่อยปิด ชื่นชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทาง ไม่บวกเพิ่มนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลย แอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่าน พระทุกรายการเป็นพระของทางที่บ้านน้องเองนะคะ องค์ไหนที่น้องพูดผิดจำผิด น้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ รบกวนเวลาไม่นานค่ะพี่ๆไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะ กติกาของทางร้านนะคะ ทุกรายการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนค่ะ สมมติว่าพี่ๆนะคะ ต้องการปิดรายการนี้หมายเลขที่ ยี่สิบแปด ให้พี่ๆค่ะแจ้งน้องว่าต้องการปิดรายการที่ ยี่สิบแปด อี พี ที่ เจ็ดร้อยสิบแปด ช่องจูเนียร์สี่พระบ้าน เพียงง่ายๆเท่านี้เลยนะคะ น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่านได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็ว ไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะสำหรับ ห้าสิบ รายการวันนี้นะคะ ขนมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันแบบยาวๆ มีทั้งเนื้อดินชินผงรูปหล่อเครื่องรางสวยๆ ราคาแบ่งปันองค์ละ ห้าร้อย บาท แถมจัดส่งฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่รายการแรกกันเลยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้จะเป็นพระปุหนังค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระปุหนังกุวัดราชบูรณะนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื้อจะเป็นเนื้อแบบนี้เลย เป็นเนื้อสำริดทองนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นพระปุหนังเนื้อสำริดทอง องค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่หนึ่ง ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สอง หมายเลขที่สององค์นี้นะคะ พี่ๆจะเป็นพระยอดธงกุวัดไก่เตี้ย ขออภัยค่ะ จะเป็นพระยอดธงกุวัดไก่เตี้ยกุอยุธยา เนื้อจะเป็นเนื้อทองดอกบัว ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สาม หมายเลขที่สามนะคะ องค์นี้เป็นพระกิ่งนะคะรห้าวัดบวรนิเวศ ตอกหมุดทองทั่วทั้งองค์นะคะ สภาพสวยใบหน้าดูคมดูชัด เป็นตอกหมุดทองสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากจะบูชาองค์นี้ต่ออยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สี่องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จนะคะ ลงรักปิดทองถักเชือก พิมพ์ใหญ่นะคะ วัดระฆังโฆสิตาราม ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะพี่ๆผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารดูชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ เป็นของเก่าของโบราณนะคะ รายละเอียดรอบองค์จะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์น้องจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ห้า หมายเลขที่ห้านะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ ปีสองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อจะเป็นเนื้อกะไหล่ทอง ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นหมายเลขที่ห้า ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่หก หมายเลขที่หกนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นแผ่นปั๊มเหมือนเสาห้า หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้าดูคมดูชัด มียันดูชัดเจน ด้านหลังนะคะ พี่ๆ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังตัวหนังสือ ตัวหนังสือนะคะ ดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่เจ็ด หมายเลขที่เจ็ดองค์นี้จะเป็นพระ หมายเลขที่เจ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นพระกิ่งนะคะ วัดบวรนิเวศวิหาร เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังมังกรสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังมังกรนะคะ สวยงามแบบนี้เลย เป็นเนื้อสำริดทอง ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรี ใต้ฐานนะคะจะเป็นต่อโค้ดวัดบวร พี่ๆท่านไหนที่สนใจ ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่เจ็ด ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่แปดค่ะ หมายเลขที่แปดองค์นี้นะคะ จะเป็นพระขุนแผนนะคะ พายคู่ กุวัดบ้านกลางนะคะ ผิวจะเป็นผิวแห้งแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจน น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจะเป็นพายคู่ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่เก้าหมายเลขที่เก้าองค์นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ พิมพ์จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ใบหน้าดูชัดเจนนะคะพี่ๆรายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูสวยงามแบบนี้เลยนะเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะ สวยงามมากๆเลยจะเป็นหมายเลขที่เก้าต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบ หมายเลขที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ รุ่นราจะเป็นรุ่นราชานะคะ รุ่นเอ่อเป็นเหรียญโภคทรัพย์ เนื้อทองแดงรมดำเหรียญจะเป็นเหรียญกลมแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังหลังตัวหนังสือหลังรอยจานแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลย จะเป็นหมายเลขที่สิบ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญปกจ้อย หลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำแกะลายสวยงาม ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบสอง หมายเลขที่สิบสองนะคะ พี่ๆองค์นี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ ปิดทองสวยงามนะคะ เก่าๆหลวงพ่อทับวัดอนงคาราม รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานหนึ่งจุดน้ององค์นี้นะคะ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยงามแบบนี้เลยเป็นหมายเลขที่สิบสอง ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบสามค่ะ หมายเลขที่สิบสามนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่สิบสาม ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบสี่ หมายเลขที่สิบสี่นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ ผิวจะเป็นผิวแห้งค่ะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังภาษาจีนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่สิบสี่ให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบห้าองค์นี้จะเป็นพระปิดตา องค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อผงคุกลักหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง อ่าด้านในนะคะพี่ๆรายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะสวยงามมากๆต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบหกหมายเลขที่สิบหกนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพระนางพญากุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆมวลสารนะคะดูชัดเจนนะคะเนื้อจะเป็นเนื้อดินน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะเป็นหมายเลขที่สิบหกราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ด หมายเลขที่สิบเจ็ดองค์นี้เป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะหลวงปู่ทวดจะเป็นรุ่นเบตงนะคะพี่ๆใต้ฐานต่อโค้ดหมายเลขหกแปดศูนย์วัดช้างให้นะคะมีคราบยาแดงเก่าๆเดิมๆค่ะ มีคราบยาแดงนะคะเก่าๆเดิมๆใบหน้าดูคมดูชัดรายละเอียดรอบองค์นะคะดูสวยงามแบบนี้เลยพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์น้องนะคะจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันพี่ๆ add ไลน์เข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบแปดองค์นี้นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดเป็นหลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังจะเป็นหลังเตารีดเป็นเนื้อนวะวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ด้านหลังจะเป็นหลังเตารีดแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อนวะใบหน้าดูคมดูชัดนะคะรายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจนพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะองค์นี้จะเป็นหมายเลขที่สิบแปดราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะพี่ๆต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าหมายเลขที่สิบเก้านะคะองค์นี้ค่ะจะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนปีสองสี่แปดห้าวัดสุทัศน์ค่ะใบหน้าดูคมดูชัดนะคะองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท เป็นพระเก่าพระโบราณนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมติดต่อน้องสายด่วนสายตรงค่ะได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะสวยๆแบบนี้เลยใต้ฐานนะคะพี่ๆไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบ หมายเลขที่ยี่สิบนะคะพี่ๆองค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะคะเป็นเหรียญอายุครบหนึ่งร้อยหกปี เหรียญอายุครบนะคะหนึ่งร้อยหกปีนะคะ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษ ลงยานะคะพี่ๆเป็นเหรียญลงยาสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลย ด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังยัน ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นพระชัยวัฒน์ค่ะ เป็นพระชัยวัฒน์วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นเนื้อสำริดทอง ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ ใบหน้าดูคมชัด เป็นเนื้อสำริดทองสวยงามมากๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสององค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญ องค์นี้นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโร เป็นเนื้อทองแดงปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ วัดป่าอุดมสมพร เหรียญนี้นะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดน่าเก็บสะสมมากๆค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานตัวหนังสือนะคะ ดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสาม องค์นี้นะคะจะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูง เนื้อทองดอกบวบนะคะ กุวัดพระศรี กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อทองดอกบวบ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่ หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะคะ พี่ๆองค์นี้ค่ะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบ หลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ พี่ๆดูชัดเจนเลย ส่วนด้านหน้านะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าหมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลค่ะ ด้านหลังจะคะพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังยะอ่า หมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อจะเป็นเนื้อกะไหล่ทองนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อกะไหล่ทอง น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโล พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหก เลขที่ยี่สิบหกนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ วัดท่าซุงนะคะ พี่ๆใบหน้าดูคมดูชัด ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยค่ะ เม็ดตาดูชัดเจน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันค่ะ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด องค์นี้จะเป็นพระปิตานะคะ เนื้อสำริดทองหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะคะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดทอง พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปด หมายเลขที่ยี่สิบแปดนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียว ปีสองห้าหนึ่งสาม วัดหลงบน ใบหน้าดูคมดูชัดเมตตาชัดเจน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันดูชัดเจนแบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเช่นกัน ปีสองห้าหนึ่งเก้า เหรียญดูคมดูชัดนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปด ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้า องค์นี้จะเป็นเหรียญคอน้ำเต้า เป็นเหรียญคอน้ำเต้านะคะ เป็นเหรียญโบราณ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะ พี่ๆ เนื้อจะเป็นเนื้อรมดำเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้า ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบ หมายเลขที่สามสิบองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญเป็นเหรียญเสมาหลวง อ่า เป็นเหรียญเสมาพระพุทธชินราช ด้านหลังเป็นปีนัก ด้านหลังเป็นปีนักษัตริย์นะคะ มะเสง เป็นปีมะเสงเนื้อเป็นเนื้อกะไหลทอง หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะคะ พี่ๆ สวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัด พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่สามสิบค่ะ ไปนะคะ เป็นหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขที่สามสิบเอ็ดนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญเสียนโตหลวงปู่ทวดปีสองห้าศูนย์ศูนย์ อ่า องค์นี้นะคะ จะเป็นวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัด เมตตาชัดเจน ด้านหลังนะคะ จะเป็นพระครูวิไลโสพลหลวงปู่ทิมค่ะ สวยๆแบบนี้เลยจะเป็นเนื้อกระไหลเงินน้องแบ่งปันให้นะคะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สามสิบสอง หมายเลขที่สามสิบสอง องค์นี้ค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยน เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ ปี สองห้าศูนย์เจ็ด วัดใต้จังหวัดกาญจนบุรี ใบหน้าดูคมดูชัด เม็ดตาชัดเจนนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านหลังจะเป็นหลังยันและตัวหนังสือนะคะ ดูเป็นแท่งแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบสาม หมายเลขที่สามสิบสามนะคะ พี่ๆองค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อม่วง เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมนะคะ ปีสองสี่แปดสาม สภาพใช้งานค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัดเมตตาชัดเจนน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท ด้านหลังจะเป็นหลังตัวหนังสือ ตัวหนังสือนะคะ ดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบสี่ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะ จะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ ปีสองสี่แปดสาม เช่นกัน องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์แบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบห้า หมายเลขที่สามสิบห้าองค์นี้เป็นพระซุ้มกอกุทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชร รายละเอียดรอบองค์นะคะ จะดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆเลย น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่สามสิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบหกหมายเลขที่สามสิบหกนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารปีสองห้าสองศูนย์ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบเจ็ดหมายเลขที่สามสิบเจ็ดนะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญหล่อ เอ่อ เป็นเหรียญหลวงพ่อโอดปีสองห้าสามหนึ่ง เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท วัดจันทร์นะคะ พี่ๆ จังหวัดนครสวรรค์ เป็นเนื้อทองแดงใบหน้าดูคมดูชัด ด้านหลังค่ะ พี่ๆ จะเป็นหลังเจดีย์นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบแปด องค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อท่านเขียว ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยัน น้องแบ่งปันให้นะคะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบเก้า หมายเลขที่สามสิบเก้าองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญไข่ปลานะคะหลวงพ่อมุมอ่าหลวงพ่อมุมนะคะวัดปราสาทเยอปีสองห้าศูนย์เก้าเนื้อทองแดงรมดำใบหน้าดูคมดูชัดนะคะเม็ดตาชัดเจนน้องแบ่งปันให้ค่ะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีด้านหลังนะคะไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะเป็นเบอร์ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์นะคะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบหมายเลขที่สี่สิบนะคะพี่ๆหมายเลขที่สี่สิบองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะหลวงปู่ทิมใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาชัดเจนด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังยันน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเอ็ด หมายเลขที่สี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญห่วง เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะวัดจุฬามณีเป็นเหรียญรุ่นแรกปีสองห้าหนึ่งหนึ่งวัดทองนะคะสภาพใช้งาน เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสองหมายเลขที่สี่สิบสององค์นี้นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อทองแดงรมดำด้านหลังนะคะจะเป็นหลังอกเราองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะเหรียญดูคมดูชัดนะคะใบหน้าดูชัดเจนแบบนี้เลยพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสามหมายเลขที่สี่สิบสามองค์นี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารได้จังหวัดระยองใบหน้าดูคมดูชัดนะคะลงยาสวยงามด้านหลังค่ะพี่ๆจะเป็นหลังยันองค์นี้น้องแบ่งปันให้ค่ะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสี่หมายเลขที่สี่สิบสี่องค์นี้ค่ะจะเป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเนื้อจะเป็นเนื้อดินนะคะมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะสวยๆแบบนี้เลยสภาพสวยสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่บิ่นพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบห้าองค์นี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะผิวจะเป็นผิวแห้งแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ผิวนะคะจะเป็นผิวแห้งแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังแบบ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยงามมากๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบหก หมายเลขที่สี่สิบหกนะคะ พี่ๆขาวองค์นี้นะคะจะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพิมพ์เล็กปีสองห้าหนึ่งห้าวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลย ส่วนด้านหน้านะคะ ใบหน้าดูคมชัด พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมติดต่อน้องสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเจ็ด หมายเลขที่สี่สิบเจ็ด องค์นี้เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ว่าจุฬาเล็ก ลงรักปิดทองนะคะ วัดสะพานสูง ผิวจะเป็นผิวแห้งค่ะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบแปด องค์นี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ในแต่ละองค์ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลย ให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเก้า จะเป็นพระปิดตายันยุ่งเนื้อสำริดทอง จะเป็นพระปิดตานะคะ ยันยุ่งนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทอง สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์นะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ จะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเก้า ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ห้าสิบ หมายเลขสุดท้ายของ อี พี นี้ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญเปลวเทียนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันดูชัดเจน ให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ถ้าสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ หมายเลขที่ห้าสิบ ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด ห้าสิบ รายการแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลย ชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมจะมีพระอะไรสวยๆมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ